ดึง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 
I wanna be with you 描いたあの日の未来が
こんにちは皆さんนะครับ
今ここにそうあなたの
วันนี้เรามาพบกันเนาะบทที่
Only with you 二人が出会えた奇跡に。
สิบหก นะฮะ บทที่ สิบหก แล้วนะครับ สุดยอดมาก วันนี้เราจะเรียนคำเกี่ยวกับคำว่าต้องนะ ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้เนาะ คือเป็นคำสั่งนะครับ ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือได้แก่คำนี้นะครับ なければなりませんนะฮะ หรือคำตัวย่อนะครับ ก็คือ なければならないนะฮะ อ่ะ เราเอาสมุดขึ้นมาได้เลยนะครับ เบื้องต้น <coughs> รูปคำว่า なければなりませんเนี่ย เราต้องผันกริยานะ อันเนี้ยให้เป็นรูปในฟอร์มก่อนนะครับ ให้เป็นรูปในฟอร์มก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาฝึกผันกริยานะครับ ให้เป็นรูปในฟอร์มก็คือรูปปฏิเสธนะฮะ มีความหมายว่าต้องทำจำเป็นต้องทำนะครับ อ่า เรามาเรื่องการผันก่อนเนาะ กริยาตัวที่หนึ่งนะครับ กริยาตัวที่ เอ้ย กริยากลุ่มหนึ่งนะครับ อิคิมัส อันนี้ก็แปลว่าไปนะครับ เรารู้กันอยู่แล้ว ทีนี้วิธีการผันในฟอร์มเนี่ย ให้เราเปลี่ยนนะครับ อิคิมัส ตรงคิเนี่ย <coughs> ให้ปรับเป็นเสียง ให้ปรับเป็นตัวอักษรตัวแรกของวรรคนะครับ ก็คือคะคิคุเคโค แล้วก็ตามด้วยในฟอร์ม อย่างเช่นอันนี้คะคิอิคิมัส ก็เปลี่ยนอิคาไนนะครับ เปลี่ยนเป็นอิคาไนนะ เปลี่ยนเป็นคะ แล้วก็เติมไนนะครับ โนมิมัส นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นโนมะไนนะครับ โนมะไนนะครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับ กริยากลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง ถัดมาเบงเคียวชิมัสนะครับ ก็เปลี่ยนจากชิมัสเป็นชิไน แล้วเราก็เอามาเติมคำว่า なければなりません เมื่อเป็นรูปในฟอร์มแล้วปุ๊บนะครับ ในฟอร์มแล้วปุ๊บเนี่ย <coughs> เราตัดอีกตรงนี้ออกได้เลย แล้วก็เติมคำว่า なければなりませんなければなりません อย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า อ่า ยกตัวอย่างเดี๋ยว เซนเซทำให้ดูดีกว่าเนาะ รูปในฟอร์ม อ่าอย่างคำว่าอิคิมัสที่แปลว่าไปนะครับอิคิมัสที่แปลว่าไปเนี่ยให้เราเปลี่ยนเสียงคิเป็นคะนะครับก็เป็นอิคะเป็นอักษรตัวแรกอิคะไนอันนี้ก็แปลว่าไม่ไปและอ่าแปลว่าไม่ไปนะครับแปลว่าไม่ไปนะอิคะไนทีนี้เราจะใส่คำว่านักเกเรบะให้เราตัดอีตรงนี้ออกนะครับตัดอีตรงนี้ออกแล้วก็เติมว่านักเกเรบะนาริมาเซ็งไปเลยนะครับก็จะได้เป็นอิคะนะเคเลบะนาริมาเซ็งนะฮะอันนี้ก็จะแปลว่าต้องไปต้องไปนะครับอันนี้คือเป็นกริยากลุ่มหนึ่งนะฮะลงท้ายด้วยเสียงอุจำได้ไหมครับลงท้ายด้วยเสียงอุนะฮะอ่ะลองกริยากลุ่มหนึ่งอีกอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะเอาเป็นคำว่าหัวเราะนะครับหัวเราะเรียกว่าวาไรมัสนะครับวาไรมัสแปลว่าหัวเราะหรือรูปพจนานุกรมก็คือวะราอุผันเป็นรูปในนะฮะอุก็เปลี่ยนเป็นวาระวาราวาไนวาราวาไนอย่างนี้นะครับเปลี่ยนเป็นรูปในฟอร์มแล้วก็เติมด้วยวาระวะนะเคเลบะนาริมาเซ็งอ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะฮะวาระนาเกเรบะนาริมาเซ็งนะฮะต้องหัวเราะนะครับแต่เดี๋ยวกริยานี้อาจจะไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะเอาคำว่าดื่มแล้วกันนะครับดื่มดื่มภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโนมิมัสถูกต้องไหมครับอุ้ยโนมิมัสอันนี้รูปมัสนะฮะรูปพจนานุกรมก็เรียกว่าโนมุอ่าผันเป็นรูปในฟอร์มนะครับรูปปฏิเสธนะฮะโนมิปรับเป็นเสียงอะนะโนมะ ไน แปลว่าไม่ดื่มนะครับแปลว่าไม่ดื่ม ถ้าจะต้องดื่มเราก็ใช้คำว่า โน มะ นะ เค เล บะ นา ริ มาเซ็ง นะครับอันนี้เป็นรูปสุภาพนะฮะรูป must นะครับรูปปฏิเสธคือมาเซ็งถ้าจะเป็นรูปในนะครับก็เป็น โน มะ นะ เค เลบะ นาริเปลี่ยนเป็นละใน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่เป็นรูปธรรมดาโนมานะเกเรบานาราไนคือว่าต้องดื่มนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกริยากลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มหนึ่งถัดมา เอากลุ่มสองเนาะ กลุ่มสองที่เรารู้จักกันก็จะมี คำว่า กินง่ายๆนะครับกิน กินนะครับก็คือทา เบ มัส นะฮะหรือเรียกว่าทา เบรุนะครับ ง่ายๆเลยรูปกลุ่มสองนะครับกริยากลุ่มสอง ก็เปลี่ยนจากรุ เป็นไนได้เลย ทาเบไนตัดรุออกนะฮะทาเบไน แล้วถ้าต้องกินก็คือทา เบ นะเค เล บะ นาริ มาเซ็ง นะครับอันนี้รูปมาเซ็งนะฮะหรือรูปในนะครับทาเบ นะเค เลบะ นาระ ในรูปนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นรูปสุภาพอันนี้เป็นรูปธรรมดานะอันนี้กลุ่มสองนะครับกลุ่มสองหรืออ่ะกลุ่มสองอีกรอบหนึ่งนะให้ทุกคนแบบ ผันเก่งๆเนาะผันกริยาเก่งๆเนาะ <coughs> คำว่าตื่นนอนทุกคนจำได้ไหมครับตื่นนอนภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไร ตื่นนอน ตื่นนอนก็คือโอคิมัส โอ คิ มัสนะฮะ โอ คิรุนะฮะอันนี้คือกลุ่มสองอันนี้ลงท้ายด้วยคีก็จริงแต่ว่ามันอยู่กลุ่มสองนะครับ เราอย่าเข้าใจผิดนะอ่ะ ตัดรู้ออกเติมไนแปลว่าไม่ตื่นนะฮะก็เป็นโอคิ ไน อย่างเงี้ยได้เลยนะครับแปลว่าไม่ตื่นหรือต้องตื่นนะครับก็เป็นโอ คิ นะเค เลบะ นาริ มาเซง อ่าอย่างนี้นะฮะหรือ โอคิ นะเค เลบะ นาระไนอ่ามีใครผ่านได้อย่างนี้บ้างนะ อันนี้กลุ่มสองนะครับ กลุ่มสอง ส่วนกลุ่มสามนะครับ กลุ่มสาม กลุ่มสามนะอ่า เอาเป็นคำว่าออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเรียกว่าอุงโดสุรุอุงโดชิมัสนะครับอุง โด ชิมัส นะฮะ หรือ อุงโด สุรุ เปลี่ยนเป็นรูปในฟอร์มนะครับตัดสุรุออกเป็นชิไนนะครับก็เป็น อุงโด ชิไน อ่าเห็นไหมอย่างนี้ได้เลยนะครับแปลว่าไม่ออกกำลังกายหรือใส่คำว่าเป็นอุงโด ชิ นะเค เรบะ นาริ มาเซ็ง หรือ อุงโด ชิ นะเค เรบะ นาระ ไนอ่าแปลว่าต้องออกกำลังกายอย่างนี้นะครับทีนี้เมื่อเป็นกริยาเปลี่ยนเป็นนักเรบะนาระนาริมาเซงหรือว่านาระไนให้เราผ่านรูปแบบนี้เนาะส่วนอ่ะ ถ้าเป็นคำนามเนี่ยให้ใส่เป็นเดะนักเรบะนาริมาเซง คล้ายๆกับคำคุณศัพท์นะนะครับเช่นกากุเซเดะนักเรบะนาริมาเซงคือต้องเป็นนักเรียนถึงจะสามารถเข้าห้องนี้ได้นะครับ หรือถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะเนี่ยอย่างเช่น ชิซุกะคือแปลว่าเงียบนะชิซุกะนะ ตัดนะออกแล้วก็ใส่เป็นเดะนักเรบะนาริมาเซงคือแปลว่าต้องเงียบนะครับชิซุกะเดะนักเรบะนาริมาเซงกาคุเซเดะนักเรบะนาริมาเซงอะไรอย่างนี้นะฮะอ่า ถัดมาเรามาดูตัวอย่างประโยคเนาะ ตัวอย่างคืออาชิตะชิโกโตนิอิคานะเกเรบะนาริมาเซง ชิโกโตนิอิคุชิโกโตนิอิคิมัสแปลว่าไปทำงาน นะอันนี้ verb แปลว่าไปทำงานนะฮะชิโกโต ชิโกโตนิ อิ คุนะฮะอันนี้ไปทำงานนะอาชิตะพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปทำงานนะครับเราก็จะพูดได้ว่าอาชิตะชิโกโตนิอิคานะเกเรบะนาริมาเซ็งอ่ะทุกคนพูดพร้อมกันนะ อาชิตะชิโกโตนิอิคานะเกเรบะนาริมาเซ็งหรือเราพูดคำย่อก็ได้นะครับก็อาชิตะ อาชิตะชิโกโตนิอิ คา นะ เค เรบะ นา นาระไน อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานหรือว่าไมนิจิไมนิจิแปลว่าทุกวันนะครับไมนิจิ นิจิเบงเคียวชินาเกเรบะนาริมาเซ็งคือฉันต้องเรียน <coughs> ทุกวันนะฮะหรือเราจะพูดว่าต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นทุกวันก็พูดว่าไมนิจินิฮงโก เบงเคียวชินาเกเรบะนาริมาเซ็งอย่างนี้ก็ได้นะฮะไมนิจินิฮงโกเบงเคียวชินาเกเรบะ นินิฮงโก โอนะแล้วก็ตามด้วยเบงเคียวชินาเกเรบะนาริมาเซ็งนะฮะ ใช้กับคำนามและคำคุณศัพท์อ่าอย่างเช่นอันนี้คือคำนามนะ อ่านว่าเคียวจูแปลว่าทั้งวันภายในวันนี้นะโคโนโชรุยโชรุยแปลว่าเอกสารนะครับโชรุย โคโนโชรุย ชี้เฉพาะนะฮะโคโนโชรุยวะเคียวจูเดนะเกเรบะนาริมาเซ็งต้องภายในวันนี้เท่านั้นนะฮะอันนี้แปลว่าต้องนะครับต้องภายในวันนี้เคียวเฉยๆแปลว่าวันนี้นะครับเคียวเคียวคันจินะครับสองตัว เคียว เคียวนะครับเคียว ถ้าเคียวจูก็คือแบบภายในวันนี้ หรือภายในพรุ่งนี้ก็คืออัชตาจูอ่าภายในปีนี้ก็เรียกว่าเนงจูอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นคำสมาสต่อกันนะฮะเคียวจูเดนะเกเรบะนาริมาเซ็งอย่างเงี้ยครับใช้กับคำนามและคุณศัพท์หรืออีกอันนึงอ่าโคโน เฮยะเฮยะแปลว่าห้องนะครับเฮยะ <coughs> เฮยะ วะชิซุกะเดนะเกเรบะนาริมาเซ็งโคโนเฮยะวะชิซุกะเดนะเกเรบะนาริมาเซ็งคือห้องเนี้ยต้องเงียบนะครับห้องนี้ต้องเงียบก็อารมณ์ออกเป็นแบบคำสั่งเนาะอ่าอารมณ์ออกเป็นคำสั่ง ใช้ระบุนะฮะในกรณีที่มันเป็นกฎเกณฑ์หรือว่าเป็นหน้าที่นะครับอย่างเช่น กักโคนิโอคุเรเตวะอิเคมาเซ็งอ่ะรูปนี้เราเรียนไปแล้วนะครับกักโคแปลว่าโรงเรียนนะฮะกักโค กัก โค คันจิสองตัวนี้นะครับนิโอคุเรเตนิโอคุเรรุนั่นนี่นะนี่นิโอคุเรรุแปลว่าสายอันนี้ก็คือไปโรงเรียนสายใช่ไหมกับโกนิโอคุเรรุ แต่ว่ามาเรามาใส่คำว่าเทวะอิเคมาเซ็งก็คือห้ามไปโรงเรียนสายฮายากุแปลว่าไวๆนะครับฮะ 早く行かなければなりませんคือต้องไปเร็วๆนะครับต้องไปเร็วๆอ่ะเรามาฝึกพูดนะครับ学校に遅れてはいけません学校に遅れてはいけません早く行かなければなりません早く行かなければなりませんนะฮะแปลว่าห้ามไปโรงเรียนสายนะต้องไปให้เร็วที่สุดอ่าหรืออีกอันนึงนะครับคุซุริแปลว่ายานะฮะคุซุริ คุ ซุริโอโนโมคือกินยาเนาะอันนี้เราเรียนแล้วเราผันเป็น นะ มาไนนะครับคุซุริโอโนมาโนมานะเกเรบะนาริมาเซ็งคุซุริโอโน คุซุริโอโนมานะเกเรบะนาริมาเซ็งคือต้องกินยานะครับต้องกินยาโอเค อ่ะ อีกอันนึงนะครับก็คือไนโตอิเคมาเซ็งคล้ายๆกับนักเกเรบะนาริมาเซ็งเหมือนกันเนาะแต่เนี้ยให้ทุกคนเข้าใจเพิ่มเติมนะครับไนโตอิเคมาเซ็งเนี่ย <coughs> อ่ะเดี๋ยวอันนี้เอาเป็น บทถัดไปดีกว่าโอเค